ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกันนะคะกับรายวิชาการงานอาชีพนะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ สำหรับวันนี้ เราจะมาเรียนหัวข้อใหม่นะคะ ซึ่ง อ่ะ หัวข้อที่เราเรียนไปแล้วในเรื่องของงานบ้านนี้ก็จะเป็นการดูแลรักษา ของใช้ส่วนตัวนะคะ การจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ การใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า นะคะ แล้วก็ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับมารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะคะ ซึ่งอันนี้ครูไม่แน่ใจว่านักเรียนได้หนังสือกันไปหรือยังนะคะ ถ้านักเรียนได้หนังสือไปแล้วเนี่ย นักเรียนสามารถดูตามในหนังสือประกอบได้เลยนะคะ กับการอธิบาย อ่ะ อ่ะ เรามาดูหัวข้อ หัวข้อมารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น นะคะ อ่ะ หัวข้อนี้จะเกี่ยวกับอะไร หัวข้อนี้ก็จะเกี่ยวกับ มารยาทต่างๆนะคะ ที่เรา เอ่อ จะต้องปฏิบัตินะคะ เมื่อเราเนี่ยอยู่ร่วมกับผู้อื่นเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามีมารยาทที่ดีต่อกันเนี่ย เราก็จะทำให้การอยู่ร่วมกันเนี่ยมีความสุขขึ้นนะคะ อ่า มาดูหัวข้อแรก มารยาทในการต้อนรับ บิดามารดาหรือผู้ปกครองในโอกาสต่างๆนะคะ ซึ่ง อ่ะ อันนี้เป็นมารยาทขั้นพื้นฐานเลยนะคะ อ่ะ ผู้ปกครองหรือว่าพ่อแม่ของเราเนี่ย ก็คือเป็นผู้มีพระคุณกับเรานะคะ ก็ คอยเลี้ยงดูคอยอบรมสั่งสอนตั้งแต่เรายังไม่ได้เข้าโรงเรียนนะคะ ซึ่ง เราเป็นลูก เราเป็นลูกใช่ไหม เราก็ควร มีมารยาทที่ดีแล้วก็ให้ ความเคารพแล้วก็เชื่อฟังผู้ปกครองนะคะ อ่ะ หัวข้อแรกนะคะ ต้อนรับบิดามารดาหรือผู้ปกครองนะคะ อันนี้หัวข้อแรกนะคะ ก็จะเป็นการต้อนรับพ่อแม่หรือผู้ปกครองเนาะ อ่ะ วิธี อ่า เราจะมีมารยาทยังไงในการต้อนรับ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ สมมติว่ามีแขก มีแขกมาบ้านเงี้ย เราต้อนรับยังไงบ้าง อ่ะ มีการยกน้ำดื่มไปให้ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้ก็คล้ายๆกันนะคะ ก็เมื่อพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยกลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆเนาะ เขาก็อาจจะแบบ เหนื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราเป็นลูกเนี่ย เรายกแก้วน้ำเข้าไปเสิร์ฟ อ่า ช่วยถือกระเป๋าให้ท่านนะคะ ช่วยแบ่งเบาภาระ อ่า บางส่วนนะคะ ก็จะทำให้ท่านเนี่ย ทำไมคะ หายเหนื่อยนะคะอ่ะ แล้ว เราเป็นลูกเนี่ย ยิ่งเราเป็นลูกเนี่ยใช่ไหม เราก็ยกน้ำไปให้พ่อกับแม่เนี่ย โอ้โห พ่อกับแม่เป็นไง ชื่นใจใหญ่เลย โอ้โห ลูกยกน้ำมาให้ พ่อกับแม่ทำงานมาเหนื่อยๆ ชื่นใจเลยนะคะ ไม่เชื่อลองทำดูนะ เออ อ่ะ ข้อที่สองนะคะ การดูแลบิดามารดาหรือผู้ปกครองเมื่อเวลาท่านเจ็บป่วยนะคะ อย่างเช่น เมื่อท่านเป็นไข้อย่างเงี้ย เราจะดูแลท่านได้ยังไงบ้าง ก็คือ อ่ะ มีการเช็ดตัวให้ ก็คือเอาผ้าชุบน้ำ นะคะ ผ้าชุบน้ำแล้วก็บิดหมาดๆ แล้วก็ไปเช็ดตัวให้ท่านนะคะ ต่อมานะคะก็ อาจจะเป็นการ ให้ท่านเนี่ย นำอาหารนำน้ำนะคะ แล้วก็ยาเนี่ยมาให้ท่านรับประทานนะคะ อ่า เราก็ช่วยท่านเท่าที่เราช่วยได้นะคะ ดูแลเมื่อท่านเจ็บป่วยเนาะ อ่ะ อันที่สามนะคะ ก็จะเป็นการ แบ่งเบาภาระของบิดามารดาหรือผู้ปกครองนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งเบาภาระได้ยังไง เราเป็นลูกนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วย ช่วย เหลือโดยการทำงานบ้านนะคะ แล้วก็ ทำตามกำลังของเรานะคะ แล้วก็ตามความสามารถของเรานะคะ อ่า อย่างเช่นกวาดบ้าน ถูบ้าน จัดโต๊ะอาหารนะคะ ใครสามารถช่วยพ่อกับแม่ทำอาหารได้ก็แบบช่วยนะคะ แล้วก็ล้างจาน แล้วก็พับเก็บเสื้อผ้า ทุกคนเรียนเรื่องการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องพับเสื้อผ้าได้นะคะ อ่ะ หัวข้อที่สองนะคะ เกี่ยวกับมารยาทในการใช้ห้องเรียนนะคะ ซึ่งเรามาโรงเรียนเนี่ย เราก็จะมีคุณครูนะคะ แล้วก็มีเพื่อนนะคะ ซึ่งมารยาทที่ต้องปฏิบัติต่อกันนะคะ ก็จะมีการเข้าเรียนอันแรกนะคะ ก็จะเป็นการเข้าเรียนให้ตรงเวลานะคะ อันที่สองนะคะ ก็คือไม่นอนหลับในห้องเรียนนะคะ อ่า เวลาครูสอนอยู่อย่างนี้นะคะ เราก็ควรที่จะแบบตั้งใจฟังครูเนาะ อ่า ไม่หลับในห้องเรียนนะคะ แล้วก็สามนะคะ ตั้งใจเรียน มีข้อสงสัยควรซักถามครูทันทีนะคะ สี่ เมื่อต้องการถามครูควรยกมือขึ้นก่อน และไม่ควรพูดแทรกขณะที่ครูกำลังสอนนะคะ อ่ะ ห้านะคะ ไม่รบกวนสมาธิของครูและเพื่อนขณะเรียน หก ไม่รับประทานอาหารและเครื่องดื่มในห้องเรียน เจ็ด ไม่ทำงานของวิชาอื่นขณะเรียนอีกวิชาหนึ่งนะคะ แปด ไม่ขีดเขียนโต๊ะเก้าอี้ ผนัง ประตู หน้าต่าง หรือพื้นห้องเรียนนะคะ เก้า ไม่อ่านหนังสือการ์ตูนหรือนิยายในห้องเรียนขณะที่ครูกำลังสอน สิบ มีน้ำใจต่อเพื่อนในห้องเรียน สิบเอ็ด เมื่อต้องการออกนอกห้องเรียนขณะครูกำลังสอนต้องขออนุญาตก่อนทุกครั้ง นะคะ สิบสอง เชื่อฟังคำอบรมสั่งสอนของครู สิบสาม ทำงานส่งครูให้ตรงตามกำหนดเวลา สิบสี่ ช่วยกันรักษาความสะอาดภายในห้องเรียนนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นมารยาทในการใช้ห้องเรียนเนาะ อ่ะหัวข้อต่อมา มารยาทในการใช้ห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นสถานที่ที่เราใช้ในการขับถ่ายในการปัสสาวะนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นเราจึงช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะคะ มีอะไรบ้างเช่น อันแรกนะคะ ทิ้งกระดาษชำระหรือสิ่งต่างๆลงในถังขยะที่จะเตรียมไว้นะคะ ไม่ ไม่ควรทิ้ง กระดาษชำระนะคะ ลงในชักโครกนะคะ สอง เมื่อขับถ่ายเสร็จแล้วควรราดน้ำหรือกดชักโครกทุกครั้งนะคะ ราดน้ำให้สะอาดนะคะ ไม่ให้มีหลงเหลืออะไรเลยนะคะ สาม ถ้าเป็นชักโครกไม่ควรเหยียบ โถนั่ง อ่ะ ถ้าเป็นชักโครกเหมือนในรูปอย่างนี้นะคะ พอเห็นไหมคะ อ่ะ อันนี้ไม่ควรขึ้นเหยียบนะคะ ควรนั่งลงไปนะคะ เพื่ออะไร เพราะ เพราะละ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อนักเรียนได้นะคะ สี่ ไม่ขีดเขียนผนังหรือประตูห้องน้ำ ห้า ล้างทำความสะอาดห้องน้ำเป็นประจำ หก ถ้าต้องการเข้าห้องน้ำสาธารณะควรต่อแถวรอตามลำดับก่อนหลัง อ่า อันนี้เป็นมารยาทเล็กๆน้อยๆนะคะ อ่ะ หัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่สี่นะคะ มารยาทในการรับประทานอาหาร ก็คือเมื่อเราสมมติว่าเรามารับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นอย่างเงี้ย ก็ต้องมีมารยาทนะคะ อย่างเช่น อ่ะ มาดูหัวข้อ นี้ ข้อแรกนะคะ ใช้ช้อนกลางในการตักอาหาร ในสำรับทุกครั้งนะคะ สมมุติว่า อ่า มันเป็นกับข้าวใช่ไหม เราก็ควรใช้ช้อนกลางตักนะคะ สอง ไม่เคี้ยวอาหารเสียงดัง สาม ไม่พูดคุยขณะที่มีอาหารอยู่เต็มปาก สี่ ตักอาหารรับประทานพอดีคำ ไม่ตักคำใหญ่เกินไป ห้า ขณะรับประทานอาหารควรระมัดระวังไม่ให้ช้อนส้อมกระทบกัน หก ควรใช้ช้อนกลางตักอาหารให้ผู้อื่นบ้าง หรือเลื่อนจานอาหารให้ ให้เพื่อแสดงความมีน้ำใจ เจ็ด ใช้ผ้าเช็ดหน้าหรือใช้มือปิดปากทุกครั้งเมื่อไอหรือจามขณะเคี้ยวอาหาร แปด การดื่มน้ำดื่มควรดื่มอย่างช้าๆ ดื่มแบบไม่มีเสียงและควรมีการเว้นระยะบ้าง ไม่ควรดื่มรวดเดียวหมด และไม่ดื่มขณะที่ยังมีอาหารอยู่เต็มปากนะคะ อ่ะ นี้ก็จะเป็นมารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูใบงาน ใบงานของเรา สัปดาห์ที่ ห้า นะคะ ก็คือเรื่องมารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะคะ อ่ ใบงานนี้ก็คือจะให้นักเรียนเนี่ยยกตัวอย่างการมีมารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นผู้อื่นนะคะ ที่นักเรียนเคยปฏิบัติมาหนึ่งตัวอย่างนะคะ ลงในแบบบันทึก อ่า นักเรียนเคยปฏิบัติอะไรบ้างในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น อ่า อย่างเช่น ครูยกตัวอย่างนะคะของครูก็คือ เอาง่ายๆ การต้อนรับบิดามารดา ผู้ปกครองนะคะ ก็คือ มารยาทก็คืออะไร ก็คือต้อนรับบิดามารดาก็คือช่วยถือของ แล้วก็เอาน้ำดื่มไปให้เมื่อท่านกลับมาจากที่ทำงาน อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็มา ผลดีต่อตนเองก็คือทำให้เราเนี่ย ทำไมคะ ภูมิใจนะคะ อ่ะ เราก็ผลดีต่อตัวตัวเราเองนะ ก็คือ ในการที่ครูไปต้อนรับพ่อแม่หรือผู้ปกครองเนี่ย ก็คือภูมิใจนะคะ รู้สึกว่า เออ เป็นลูกที่ดีนะคะ ผู้ดี อ่า ผลดีต่อผู้อื่นนะคะ ก็คือทำให้พ่อแม่เนี่ย ทำไมคะ อ่า หาย อ่า ช่วยแบ่งเบาภาระหรือว่าให้พ่อแม่เนี่ยหายเหนื่อยได้เร็วขึ้นนะคะ อ่ะ ข้อที่สามนะคะ เมื่อแสดงมารยาทที่ดีในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นแล้ว นักเรียนรู้สึกอย่างไร อ่ะ นักเรียนรู้สึกยังไงคะ อ่ะ รู้สึกภูมิใจในตัวเองใช่ไหม อ่า รู้สึกภูมิใจในตัวเองนะคะ ทำให้รู้สึกว่า เอ้ย เราก็เป็นลูกที่ดีเหมือนกัน อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ ก็ให้นักเรียนเขียนอธิบายมานะคะ อ่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ รายวิชาการงานอาชีพนะคะ ของชั้นป .สี่ นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอแล้วก็อธิบายใบงานไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ